ปากบอกชอบสีดำคนที่ชอบสีดำเนี่ย
อืม
มันมีแค่ 10%
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดเราถามถึงเรื่องเครื่องแต่งกาย
อืม
เสื้อผ้ารองเท้ากางเกงคือเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาพี่
อืม อืม
ถึง 40% เราอยากจะโฟกัสรองเท้าใหม่
สี
ที่ออกสีดำมา
อืม
ตัวแรกอยู่ตรงเบื้องหน้าพี่แล้วพี่
นี่ สุดยอดตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่าขายดีมาก
ใช่ก็ตัวบนเนี่ยมันจะเป็นเป๊ก 41 ไม่ใช่
อืม อ่า
เอ้ยอย่างนี้นะ
แม่มันคนละเป๊กกัน
คนละเป๊ก
นี่ Nike Vomero Plus
ใช่
ซึ่งตัวนี้ไม่มีคำว่าซูม
On Cloud Surfer Max
โอ้โหสีสวย
โอ้ย ตามหากันให้ควักตัวเนี้ย
แบรนด์ก็ดีคือแบบคือในความคิดพี่อะคนที่ใส่ออนอะคือหนึ่งเลยมีตังค์
ใช่ ครับ อุ้ยเพราะว่าอะไรพี่
ราคาค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูง
Welcome to the Color Drop Podcast.
Color Drop EP นี้นะครับก็พิเศษมากเลยนะครับก็เรียกได้ว่าตามนี้เลยสีดำ
ครับ
สวยมาก
ใช่
ตามเสื้อคุณต้องเลย
นี่คือเพิ่งถอยมาเลย
นี่
เสื้อสีดำ
สักยัง
เอ้ยคุณอย่าพูดอย่างนั้นสิผมก็มีความสะอาดอยู่นิดหน่อย
<laughs> โอเค
ก็ไปตากลมมานิดหน่อยแล้วก็มาใส่เลย แกะมาเป็นไงบ้างพี่อาร์ตน้ำท่วมไหมแถวบ้าน
สวยสวย แถวบ้านก็นิดหน่อยครับพอดีทางเข้าบ้านพี่มันต่ำมันท่วมเป็นปกติอยู่แล้ว
ปกติแล้วพี่ใช้แบบทรายอะไรไปวางถมอะไรพวกนี้ไหม
ก็จริงๆถมมาตลอดแต่มัน ก็ซึมมาเรื่อยๆอ่ะเออ
อ๋อเป็น น้ำซึมบ่อทราย
ใช่
บ้านผมก็เกือบท่วม
อุ้ยแต่บ้านต้องท่วมมากหนักกว่าพี่นะ
โอ้โหแค่ฝนตกนิดเดียวพี่
ใช่พี่เคยไปทีหนึ่งโหแบบ
<laughs> ขึ้นตะตุ่มเลย
นึกว่าเรือต้องขี่เรือ
แต่พอดีบ้านเรือผมเยอะ
<laughs> เออเรือ
เฮ้ยเข้าเรื่องดีกว่าพี่อาร์ต
โอเคมา
เราวันนี้เรามาอยู่ในธีมสีดำ
อืมสีดำ
สีดำเนี่ยถ้าในมุมมองของพี่อาร์ตเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับพี่นะสีดำอะให้ความรู้สึกหรูหราพี่ว่าเหมือนแบบเวลาซื้อรถอะเคยได้ยินว่าถ้าซื้อรถแพงให้ซื้อรถสีดำมันจะดูหรูหราดูแบบมีอะไรแล้วแบบ
หรูหรา อุ้ย ใช่ใช่ใช่
เหมือนแถวบ้านถ้าเป็น Fortuner ดำเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งมันดูเป็นรถแบบภาพจำเป็นมือปืนเป็นแบบคนคุมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อ เป็นเขาเรียกว่ารถดำทวงหนี้
อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม หมวกกันน็อกดำ
ไม่อืมอันนั้นหมวกกันน็อกอีกแบบหนึ่ง
กู้นอกระบบ โอเคอันนี้ก็เป็นสีดำในมุมพี่ทีนี้ผมขอถามย้อนกลับพี่อาร์ตพี่อาร์ตชอบสีอะไรมากที่สุด
ใช่ อืม จริงๆอ่ะสีที่ชอบเนี่ยพี่ชอบเนี่ยเป็นสีฟ้านะสีฟ้าใช่
สีฟ้าเนาะเพราะว่าอย่าง หลายคนดีกว่าตอบก็ไม่เหมือนกันแล้วคนที่จะตอบว่าสีดำมันน้อยมากเนี่ยอย่างพี่จิ
เออเออเออ ใช่ เออ
นี่คุมหลังกล้องนะ
อ่า
พี่จิชอบสีอะไรมากที่สุดพี่
อ่า
นี่ อันนี้คือคนส่วนน้อย
เพราะ
พี่โบจัง ชอบสีอะไรครับ สีม่วงเห็นไหมคือส่วนมากจะเป็นตอบในด้านของ
อ่า
color ที่เป็นแบบมีสีมีสันใช่มากกว่าคนที่จะตอบสีดำเนี่ยค่อนข้างส่วนน้อยมากคนที่ชอบสีดำเนี่ย
colorful เนอะอืมอืม อ่า อืม
มันมีแค่ 10%
เฮ้ย
10% แต่สมมติว่าผมเนี่ยเอาไมค์ไปถามเลยนะถามพี่อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คุณชอบสีอะไรครับเขาจะตอบเป็นสีแบบสีม่วงสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ซะมาก
อืม
แล้วโอกาสที่คนที่จะตอบเป็นสีดำเนี่ยมีแค่ 10% บนโลกนี้
อื
แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมถามกลับกันเปลี่ยนคำถามนะพี่
ม อืม
อาร์ซื้อเสื้อสีอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำ
เห็นไหม
เออ
คือจากการวิเคราะห์เขามีการวิจัยมาเลยนะว่าคนที่ชอบสีดำเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าปากบอกชอบสีดำ
อืม อืม อืม
หนึ่งละเป็นคนประเภทหนึ่งประเภทสองคือคนที่ต้องใช้สีดำ
อืม อ่าอืม
เข้าใจไหม เปอร์เซ็นต์จะต่างกันคนที่บอกปากชอบสีดำเนี่ยมีแค่ 10%คือแบบปากชอบอะแต่เวลาเราเลือกจริงๆอะสีม่วงสีเหลืองสีอะไรแต่ถ้าเกิดเราถามถึงเรื่องเครื่องแต่งกาย
อืม อืม อ่า อืม
เสื้อผ้ารองเท้ากางเกงคือเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาพี่
อืม อืม
ถึง 40% ที่คนเนี่ยจะตอบสีดำ
เฮ้ย นี่ต้อง
พี่ว่าจริงไหม
จริงนี่
ใช่ไหมเพราะว่าเสื้อพี่ในตู้เปิดมาเนี่ย
ใช่ ดำเยอะ
โอ้โหกลิ่นมาก่อนเลย
เออ
หึงเลย
อืมแม่นึกว่าสีมาก่อนเลย
<laughs> อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่าพี่อันนี้ก็เป็นเกริ่นเขาเรียกอะไรอันนี้ก็เป็น
ครับผม อารัมภบท
เล็กน้อย
นะ
ให้มันได้เข้าเรื่องไปปูถึงเรื่องว่า Color Drop อาทิตย์นี้หรือว่า
ใช่แล้ว
EP นี้เนี่ย
อ่ะ
เราอยากจะโฟกัสรองเท้าใหม่
สี
ที่ออกสีดำมา
อืม
ตัวแรกอยู่ตรง
นี
เบื้องหน้าพี่แล้วพี่
่ สุดยอดตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่าขายดีมากคือสีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสีดำใช่ไหมแล้วก็มีแถบสามแถบเนี่ยเป็นสีแบบเทาๆ
ใช่ เถาเข้ม
แต่ที่สวยที่สุดอะพี่ว่าตรงนี้เลยคำว่า Adizero สีแดง
โอ้โหสีส้มๆเนาะมันออกสีส้มๆเพิ่มความแบบโฉบเฉี่ยว
เนี่ย ซิ่งเนาะ
ซิ่งขึ้น
พี่ว่ามองคล้ายๆแพ็ค AMG อยู่นะ
ใช่พี่แต่ AMG มันจะเป็นสีแดงที่เป็นแบบแดงเลือดหมูเข้มๆนิดหน่อยแล้วก็มีอาจจะมีแถบปะแถบเป็นแดงๆหน่อยแต่อันเนี้ยผมมองว่าถ้าดำล้วนทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีจุดเด่น
เออ อ่า อ่า ใช่ใช่ อืม อ่า
เขาก็เลยเอาสีส้มซึ่งแบบโห
อืม
สีดำมันอยู่กับทุกอย่างมันขับสีทุกอย่างอยู่แล้วแล้วคือเพิ่มสีส้มตรงนี้ไป
ถูกต้อง อืม
มันเด่นกว่าชาวบ้านชาวเมืองแล้วเขาให้มา3จุดเน้นๆ
อืม
ก็คือตรง
นี่
Adizero
แล้วก็ส้นแล้วก็ที่พื้น
ส้นเท้า แล้วก็อันนี้แบรนด์
อ่าคอนติ
Continental
คือสรรพคุณอะไรเราไม่ต้องพูดเยอะมันเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่าใส่ได้ หลายกิโลเลยนะจนถึง half พี่ว่าก็ใส่ได้บางคนใส่
ได้หมด
full ก็ได้เหมือนกันอืม
ใช่แล้วเป็นไปทางแนวออกแนวแฟชั่นเล็ก
คือเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่สามัญประจำบ้านที่คนส่วนใหญ่หลายคนมี
ๆใช่
คือทุกคนอ่ะใส่แล้วแบบมันเหมือนแบบเราเห็นทุกวันเราเห็นทุกวันเราจนต้องลองไปซื้อเองอ่ะ
ใช่ไม่ว่าจะทั้งวิ่งหรือว่าแต่งตัวเนี่ยตัวเนี้ยมันเข้า
เออ ใช่ จบ
หมดเลย
อืมคือเป็นรองเท้าคู่เดียวที่ใส่ทำงานตอนกลางวันตอนเย็นเลิกงานเปลี่ยนชุดไปวิ่งรองเท้าคู่เดิม
ถูกต้องพี่โดยไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ยต้องตัวนี้สุภาพตัวนั้นสุพีพไม่ต้องเลย
จบ อืม ใช่ เออ
ตัวเนี้ยคือเหมาะ
สวย
แล้วมันมีสีที่เขาเรียกว่า reflect ตรงนี้ป่ะพี่อาร์ตโอ้โห
นี่ตรงแถวช่วงส้นเท้า
มันจะออกแนวแบบสีม่วง
เหลือบเนาะอืม
คือเหมือน ถ้าเราพลิกอีกฝั่งเนี่ยมันก็จะเป็นสีม่วงแต่ถ้าเราพลิกอีกฝั่งหนึ่งมันอาจจะเป็นสีเขียวได้
อืม ออกเขียวๆใช่ใช่
ใช่มันก็เป็นลูกเล่นของเขา
สวยตัวนี้สวยนะ
ใช่ที่เพิ่มเข้ามา
อืม
ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากก็สีดำสำหรับคนที่อยากแต่งตัว
อืม
ที่ธีมดำอยู่แล้วส่วนตัวชอบสีดำอย่างที่พี่อาร์ตบอกตอนช่วงต้นคลิปเปิดตู้ออกมาเนี่ยมีแต่สีดำเลย
ถูก เยอะ
เอาตัวนี้ไปเนี่ยก็คือจบมีแค่สีแซมนิดหน่อยคือพวกสีส้มนิดเดียว
อืม นิดเดียวอืม
ก็ทำให้รองเท้าเนี่ยมันไม่ดูตันดูทึบไป
ใช่
ก็แต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียวแล้วก็เฉี่ยวนิดนึงโฉบเฉี่ยวเพราะฉะนั้นพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เราอาจจะไม่แต่งตัวแบบโคร่งหรือว่า
อืม ถูกต้องครับ
oversize มากเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้เท้ามันเล็ก
อืมอืมอืม อืม
เพราะด้วยความที่มันเพรียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะเอามามองเป็นรองเท้าวิ่งหรืออะไรเงี้ยโอ้โห
ครับ
ใส่ขาสั้นตัวเดียวกางเกงในอีกตัวหนึ่งจบวิ่งได้เลยเพราะผมเห็นอยู่เขาถอดเสื้อวิ่งกันเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อ๋อณเดชน์ล่าสุดหูยล้ำมากเลยอะ
โอ้ยพี่ อยากได้อกข้างนึงเขามาอยู่ตรงเนี้ย แล้วอีกข้างนึงปล่อยฟีบได้อยู่
<laughs> หุ่นดีมาก
<laughs> คือนอกจาก Adidas เนี่ยเขาออกตัวสีดำมาแล้วเนี่ยเขาออกมาพร้อมกันเลย
<laughs> อืม ครับ
มีสีดำ
อืม
ต้องมีสีเทาสีเทาตัวเนี้ยพี่มันไม่ใช่เทาที่แบบเทาแบบเทาควันบุหรี่
อืม อืม
ผมว่าเป็นเทาเขียวเทาผสมเขียวคือถ้าดูในกล้องเนี่ย
อ่า เออติดเขียวติดเขียว
เขาจะปูสีเขียวมาให้ตัวนี้มันเด่นขึ้น
อื มครับ
เห็นไหม มันสวยนะ
อืม
แล้วเวลาเราใส่เสื้อผ้าคือด้วยความที่คนชอบสีเทาอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะแต่งตัวง่ายกว่าตัวที่เป็นสีดำใช่ไหม
อ่ะถามพี่ถามนิดนึงสีเทากับสีดำอ่ะใครคนชอบสีอะไรเยอะกัน
ผมว่าสีดำ
เออ
มันแต่งตัวง่ายมันขับ
เทานี่ยังน้อยกว่าอีกอ่ะ
มันขับสีได้ดีกว่าสีเทาสีเทาคือ
อืม
มันเป็นสีกลาง
อืม
ที่
อยู่ระหว่างขาวกับดำ
ถูกต้องใช่ครับผสมกันแต่ถ้าเกิดเพิ่มสีเขียวไปอะอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้มีขาวดำใช่ไหมแต่ถ้าเราเพิ่มสีเขียวไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีประมาณเนี้ย
อืม อ๋อ ก็เรียกได้ว่าเป็นสีที่สวยหนึ่งคือถ้าไม่ชอบดำแต่ชอบเทาก็มาตัวนี้
อันนี้ก็เป็นแดช
อืม
ที่เขามาอัปเดตในเดือนนี้สีนี้เป็นสีดำสีเทาต่อไปพี่อาร์ตเป็น Nike Vomero
ครับผม อืม หุย เฮ้ยตัวนี้เขามาสองตัวเลยนะ
ใช่แต่คือเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันและธีมดำเหมือนกันแต่ว่ามาดูความสวยกันว่าจะสวยแบบขนาดไหน
อ่า ครับผม ไป ไปกันครับ ครับ
ไป
มาต่อกันที่แบรนด์ที่2ครับกับ Nike เลยนะครับน้องต้องโอ้โห
ใช่ ก็เราเอามา2คู่ด้วยกัน
สองรุ่นใช่ไหมอืมอืม
2 รุ่นเลย ก็ตัวบนเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเป็ก41
อ่า
ไม่ใช่ อย่างนี้นะ
แม่มันคนละเป๊กกัน
คนละเป็กอันนี้คือ
อันนี้เปกาซัสชื่อเล่นว่าเป๊ก
เปกาซัส ใช่เขาเรียกกันว่าเป็กนั่นเอง
ใช่แล้ว
เป็นรุ่นที่41
ใช่แล้วครับแล้วก็
แล้วก็
ตัวหนึ่งนี่เลยตรงหน้าเรานะครับก็คือนี่
ครับ
Nike Vomero Plus
ใช่
ซึ่งตัวนี้ไม่มีคำว่าซูม
ไม่มีซูม
ก็เลย
ทำไมไม่มีซูมพี่
เพราะว่าเหมือนเขาเปลี่ยนการออกแบบใหม่ใช้เป็นโฟมว่า Zoom X นะแต่ไม่มีซูม งงไหม
งงครับพี่
ซูมหมายถึง Zoom Air แต่ใช้เป็นโฟม
อ๋อ
Zoom X
เขาจะไม่ใช้คำว่าซูม
ซูมนำหน้าแต่ตัวนี้ใช้ซูมนำหน้าเพราะว่ามี
อ๋อ
port Zoom Air อยู่
Air Zoom อยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นความรู้ใหม่
ถูกต้อง
พี่อาร์ต
ต้องก็รู้อยู่แล้วแหม
ก็ตัวนี้อัปเดตเป็นสีดำจริงๆอ่ะสีดำอย่างที่พี่อาร์ตบอกว่ามันมีมานานแล้วแล้วก็ทุกแบรนด์เนี่ยต้องมีแต่แค่มันอาจจะผสมสีขาว
ดำล้วน อืม อืมอืม อ่า
ผสมสีอื่นๆเข้ามา
ใช่
แต่อันเนี้ยแบรนด์ออกมาใหม่เดือนนี้เลย
ดำล้วนอืม
พฤศจิกายน
ครับผม
2568 ปีนี้ออกตัวสีดำ all black
โอ้โหดำล้วน
ใช่ไม่มีสีอื่นเลย
ถูก
มีก็อาจจะเป็นสีที่แบบ drop ลงมาหน่อย
นิดนึงคือเหมือนประมาณว่าให้ swoosh เด่นออกมานิดนึงเพื่อให้มองว่ามันเป็นไนกี้นะ
ใช่ Nike นะ
แล้วก็ตอนกลางคืนเวลาวิ่งเนี่ยมี
ครับ
reflect
นี่
ที่ swoosh แล้วก็ที่ส้นนะครับแต่ตัวเนี้ยต้องอันนี้ดำกว่าตัวนู้นอีกอ่ะ
ที่ส้น ตัวนี้คือ
อันนี้ดำแบบดำสนิทเลยอ่ะไม่มี reflect ก็ไม่ค่อยมีด้วย
ใช่
เห็นแบบว่าดำแบบดำสนิทโฟมยังดำเลยอ่ะ
เพราะว่า สวูดก็คือแบบไม่มีสีเทาแล้วนะคือดำไปเลยเขาจะมาเน้นตัวขอบ
ใช่ แล้วดูพื้นข้างล่างดิ ดำแบบ all จริงๆ แต่เนี้ยยังมีขาวติดอยู่
พื้น ถ้าเกิดหันให้กล้องดูใช่มันยังเป็นตัวโฟมไหมที่เป็นสีขาวหน่อย
ยังมีเส้นอยู่เนาะ อืม อันนี้ใช้โฟม Zoom X
ครับ
แต่ตัวนั้นใช้เป็น React X
React X ก็คือเขาจูน
อืม
React X ให้มันเป็นสีดำเลย
ใช
ทั้งก้อนเลยแล้วก็ใส่
่
Air Zoom เข้ามาตรงนี้เป็น pod ส่วนเทคโนโลยีเราก็ไม่ต้องพูดถึงเยอะแหละมันค่อนข้างแบบนานแล้วตัวนี้ตั้งแต่ต้นปีเนาะ
ถูกต้อง ใช่
รวมถึงตัว Vomero Plus ตัวนั้นด้วย
ตัว Vomero Plus นี่ก็เรียกได้ว่าใส่สบาย ใส่เป็นแบบว่าเป็น Recovery Run ตัวนู้นก็เป็นแบบว่าใส่ได้ทุกระยะเลยนะตัวนี้ใส่ซ้อมก็ได้
ทุกระยะ ใช่พี่เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนแบบทั่วไป
อืม อืม
ก็คือไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรอ่ะตัวนี้มันอยู่ในชีวิตคุณได้หมดเลยแต่ว่าตัวนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยโอ้โหส้นมันค่อนข้างสูงมาก
อืมอืม อืม ใช่ อืม ค่อนข้างหนา
ทั้งส้นทั้งปลายเพราะฉะนั้นเวลาการแต่งตัวเขาอาจจะออกแนวเป็นแบบพวก
เออ
techwear นิดนึง
อ๋อ techwear
techwear ก็คือแบบเป็นคนแต่งตัวแบบโคล่งๆ
อืม
แล้วมีแบบ functional เยอะๆใช่ก็นึกไม่ออกคือพวกกางเกงแบบ
กระเป๋าเยอะ
cargo
อ่า
ที่ผมแบบใส่มาด้วยวันนี้ก็เป็น cargo ที่แบบกระเป๋าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยออกแนวเป็นอย่างนี้แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อแบบ
อืมอืม
oversize นิดนึงแบบใส่แบบตัวใหญ่ๆโคร่งๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่อาร์ตลองจินตนาการว่าพี่อาร์ตแต่งตัวรีบๆเดฟๆแล้วพี่อาร์ตไปใส่รองเท้าที่มันใหญ่ๆเท้าพี่จะดูใหญ่ขึ้นกว่าปกติเนี่ยเพราะว่าพี่แต่งเดฟแต่ง
อ่า แจ็คเก็ตอืม อืม สเมิร์ฟ อืม อ่าอ่า
slim มาแล้วมันดู oversize เงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะรับแรงกระแทกของรองเท้าที่มันมีความสูงหรือว่าใหญ่ๆที่ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างแบบเกลื่อนกันทุกแบรนด์เลยเนาะทำรองเท้าสูงๆทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่อาร์ต
ครับ อ่า เออ อืม ใช่เออเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแบบการดีไซน์รองเท้าจากเมื่อก่อนเนี่ยบางๆเดี๋ยวนี้หนาเลย
ใช่พี่อาร์ตแล้วพอเวลาแต่งตัวด้วยเขาคงคิดมาแล้วว่าแฟชั่นปัจจุบันเนี่ยมันจะออกแนวแบบแต่งตัวโคร่งๆสบายๆอย่างนั้นมากกว่าตัวเนี้ยมันก็เลยช่วยเสริมในการแต่งตัวในเรื่องของแบบคนที่ชอบใส่หลวมๆใหญ่ๆแนว cargo หรือว่าแนวที่เป็นแบบ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
techwear อย่างนั้นนะก็เหมาะ
อืม ก็เรียกได้ว่ารองเท้าสองรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ขายดีของ Nike เลยนะ
สุดๆนะ
ตัว Pegasus นี่ก็สร้างชื่อมานาน ตัว Vomero Plus นี่ก็ออกแบบใหม่
ใช่
ก็นุ่มแล้วก็ทรงหนา
อืม
คือจริงๆสองคู่เนี้ยก็ใส่ทำงานแล้วตอนเย็นก็ไปวิ่งได้เหมือนกัน
อืม ได้เหมือนกันคือถอดเสื้อออกมาเนี่ยก็เปลี่ยนชุด
อืม เปลี่ยนชุดไปวิ่ง
เปลี่ยนกางเกงรองเท้าไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ครับ เออ
ก็วิ่งได้เลยอันนี้ก็เป็นรองเท้าตัวที่2ที่เรามาพูดคุยกัน
ใช่แล้ว ครับ
All Black เหมือนเดิม
Black อีกแล้ว
ต่อไปดีกว่าพี่อาร์ต
เป็นกระแสมาก
ใช่
คือเอาว่าเป็นกระแสเนี่ยต้นปีอ่ะยันตอนเนี้ยก็ยังเป็นกระแสอยู่
โอ้ คือมันมาตั้งแต่ปี 2018 เนาะไอยี่ห้อ
เออ
On อ่ะแล้วคือเขาดังเขาเด่นมาตั้งแต่ปีนั้นอ่ะ
อืม อืม
จนแบบใส่กันมาเรื่อยๆจนกลายเป็นค่านิยมของคำว่าหรูและแพง
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน All Black ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับผม ไป
มากันถึงตัวที่3 พี่อาร์ตตัวนี้เมื่อกี้เราเกริ่นกันไป
ครับผมว้าว อืม
ออกแนวหรูหรา
อือหือ
On Cloudsurfer Max
โอ้โห สีสวย
โอ้ย ตามหากันให้ควักตัวเนี้ย
แบรนด์ก็ดี คือแบบ
ใช่
คือในความคิดพี่อะคนที่ใส่
ครับ
On อะคือหนึ่งเลยมีตังค์
อุ้ยเพราะว่าอะไรพี่
ราคาค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูงต้องเก็บเงินระดับหนึ่งอะ
แต่พูดถึงนะ พอนึกถึงแบบรองเท้าแข่งของแบรนด์ไนกี้หรืออะไรนะ9,000เหมือนกันนะ
ครับ
แพงกว่านี้อีก
ตอนนั้นตัว Max เขาเนี่ยใช่ไหมแต่อันนี้ตัว
เออเออเออ
Max เขาประมาณ ก็มีหมื่นอ่ะ
7,000
มีเห็นหมื่นนะ
อันนั้นมันตัวแข่งก็หมื่นแตะหมื่น
บางตัว แข่งไงก็สำหรับถ้าเกิดว่าเป็น tier แข่งเท่ากับพวกแบรนด์อื่นๆอ่ะใช่ไหม
เอออืมเออใช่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 
แต่ว่าอันนี้คือตัวแบบตัวซ้อม
อืม
ที่นำเข้ามาจากทางสวิตเซอร์แลนด์
ใช่
สวิสผมออกเสียงถูกป่ะพี่
ถูกครับสวิ
ต้องสวิตเซอร์แลนด์
สวิสสวิตเซอร์แลนด์น่า
สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เอ้
ก็ตัวเนี้ยเป็น On Cloudsurfer Max
ครับคือผมตกใจเล็กน้อยนะที่ตัว
อืม
On Cloud เนี่ย
อืม
ทำสีดำทั้งก้อนมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันเป็นสีใหม่ของเดือนนี้เหมือนกันเลยเหมือนตัวอื่นเลยที่เนี่ยเพิ่งเข้าที่
อืม
Supersports
ครับ
ก็ดำล้วน
อืม
มีแค่สีอื่นสีเดียวคือตัว Made in Swiss ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ย
ที่สีแดง
อืม
อ่ะนอกนั้นเป็นคุมโทน
ธงชาติ อืม
เทาดำมาเลยแม้กระทั่งพื้น
ใช่ ก็ถ้าให้ดูเนี่ย
ครับ
คือด้านบนอ่ะดำแล้วก็มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่น fade เหรอ
เล่น fade แบบแนว
อ่า fade เป็นเทา
เป็นเม็ดเม็ดจุดๆตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันจะเดี๋ยวดำไปมันจะดูเรียบไป
อืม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  อืม
แล้วคือ On ส่วนมากเขาดีไซน์เขาจะทำเป็นอย่างนี้ตลอด
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ารุ่นอะไรเวลาใส่สีอย่างเงี้ยเขาจะทำเป็นแบบ
อืม
fade เม็ดเหมือนแบบพู่กันมาสาดสาดสาดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมซึ่งมันตัวเนี้ยมันจะดูให้มันรู้สึกเหมือนว่าเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีอ่ะ
ใช่ อืม
มันเหมือนเป็นพิกเซลหน่อยๆอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ดู tech เนอะดู tech ดูทันสมัยดูแบบเทคโนโลยีจ๋าๆเลย
มันดูเป็น tech อ่ะใช่เป็นทันสมัยอะไรเงี้ย มันเลยแบบให้ look ที่เป็นแบบผู้บริหาร
เออ
ดูเรียบร้อยใส่สูทคือปกติใส่สูทเราจะใส่กับพวกรองเท้าเมื่อก่อนเนาะเป็นแบบคัชชู
อ่า รองเท้าหนังเลยเงาเงา
ใช่ไหม รองเท้าหนังอะแต่คือเดี๋ยวนี้คือนี่พอเราประชุมเสร็จปุ๊บ
ไปเล่นฟิตเนส
ตอนกลางวันเราก็ไปเล่นฟิตเนสได้
กล้ามใหญ่
ใช่
กระดุมจะปี <laughs> โอ้โหลงเทคนิคนิดหนึ่ง
อึ๊บ คือกระดุมปีได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs>
เชือกแบบใหม่ตาไก่แบบใหม่ดีไซน์แบบใหม่
ตาไก่
คืออันอื่นอาจจะเสียบเข้าแต่เนี้ยใช้เป็นเชือกถักตั้งแต่ต้นครับเวลากระชับเนี่ยมันจะสามารถปรับได้แบบรู้สึกกระชับกว่า
มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆพี่อาร์ตที่เขาใส่มามันไม่ได้ช่วยแค่การดีไซน์อย่างเดียวที่ดูสวยหรูหรือเก็บเชือกอะไรอย่างงี้เนาะอย่างที่พี่อาร์ตบอกแม่งกระชับขึ้นจริงๆใช่แล้วเราไม่เคยเจอกับแบรนด์อื่นๆเนาะเขาเหมือนเขาคิดไว้แล้วแหละว่าการร้อยเชือกเงื่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยมันทำให้หน้าเท้ากับเท้าเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่ อืม ใช่ใช่ ใส่สบายตัวนี้นะครับ อืม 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 ใช่กระชับได้มากขึ้น
เพราะว่า ครับแล้วก็ส้นตรงนี้หนามาก
อืมนี่
คือมันจะเหมือนคือถ้าให้ผมเปรียบเทียบแบบมันจะเหมือนรองเท้าไอตัว On Cloud Tube อะ ใช่ไหมที่จะตอนนั้น
อืมใช่ใช่คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลยแต่ว่าตัวนี้จะมีความสูงคือถ้าเกิดคนยังไม่เคยใส่
อืม
Surfer Max เนาะแล้วเคยใส่พวก Cloud Tube มาก่อนเพราะ Cloud Tube เขาเกิดมาก่อนเนาะ
อืม อืม
แล้วแบบบูมมากช่วงนั้นนะใครๆก็แบบของหมดตลาดอยากได้
X ต้องไป X กับโรยเว่นะโอ้โหตัวนี้ใส่สบายจริง
อะไรอย่างนั้นนะพี่ ใช่แล้วนุ่มกว่าตัว Cloud Tube เพราะว่าโหดูดิ
อืม แม็กอะ
support เขาเบิ่มอ่ะ
อ่า
แล้วคือเนี่ยถ้าเกิดคนชอบติดนุ่มติดแต่ว่าไม่ได้นุ่มยวบอ่ะก็
อืม
มาตัว Cloud Surfer Max ได้พี่
ใช่ ตัวนี้ก็นุ่มมากนะครับก็โฟมเป็น
ใช่
Helion นะครับแล้วก็รูปนี้ก็เป็น Cloudtec Fade ตัวนี้
ใช่อันนี้คือ On สีดำที่เราเอามาโดยสีดำที่เราเอามาตั้งแต่ต้นคลิปเลยไม่ว่าจะเป็น
อืมครับ Adidas
Evo SL
อ่า
แล้วก็
Nike Pegasus แล้วก็ Vomero Plus
ใช่ แล้วก็รวมถึง On Cloud Surfer Max
อืม ครับผม
ตัวนี้เป็นสีดำที่เราร้าน Supersports เราเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามา
อืม อืม
แล้วก็ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ที่เราอัดกันอยู่นะ
อืม
หมดหรือยัง
ก็พี่ว่าน่าจะเริ่มขายดี
เริ่มขายดี
นะครับขายดีแหละคือเรียกได้ว่าสีดำมันเป็นสีที่แบบ plain ๆใส่ได้ง่ายใช่ไหมใส่ทุกได้ทุกโอกาส
ใช่เปิดตู้มายังไงก็มีแต่สีดำ
อืม สีดำเสื้อผ้าต่อให้ชอบแบบว่าเนี่ยชอบสีชมพูชอบสีฟ้าแต่ก็ซื้อสีดำเยอะ
ครับ สีดำเยอะเหมือนกัน
โอ้
คือสีดำอ่ะพี่มันแบ่งออกมาเป็นทางอารมณ์นะ
อืม อืมอืมอืม
มันแบ่งได้สองอย่าง
คือ
ก็คือหรูหราอย่างที่พี่บอกตอนช่วงต้นคลิป
อา ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือความเศร้าโศก
อ๋อ
คือคน 10% ที่ผมบอกอะที่บอกไปช่วงต้นคลิปอะว่าทำไม
อืม อืม
10% นั้นอะเอาไมค์ไปถามอะ
อืมอืม
แล้วทำไมถึงตอบสีอื่นทำไมไม่ตอบสีดำเพราะว่าด้วยภาพจำของเขาอะ
อืม อืม
ของแต่ละคนหรือว่าคนบนโลกนี้แหละสีดำมันคือสีความเศร้าโศก
อืมอืม อืม
ไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นอะมันก็เลยน้อยมาก 10-15%
อา ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเรา scope ให้มันเหลือแค่เครื่องแต่งกาย
อืม อืม
ที่อยู่ในตู้ คุณคิดว่าสีดำเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นไหม
เกิน50%
เกิน 50% ที่ต้องมีในตู้อันเนี้ยมันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าความหมายของสีดำแต่ละคนใช้ในบริบทเนาะแต่ความชอบสีมันก็แล้วแต่บุคคล
ใช่ อืม อืม ครับผม
สำหรับวันนี้อัปเดต Color Drop ก็ all black
ใช่ อืม
ก็ EP นี้มีเท่านี้พี่
สีดำล้วนนะครับ EP หน้านะครับจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึง
ครับ อัปเดตกันอีกที เดี๋ยวมีแน่นอนผมว่าเดือนหน้าอาจจะเป็นสีแบบ
ใช่ อา
colorful เลยไหม
ผมว่า
ปิดเดือนสวยๆ
สีคริสต์มาสไหมเขียวแดง
คริสต์มาส We wish you a Merry Christmas
เดี๋ยวนะ เพลงใครนะที่ในคริสต์มาสเราต้องเปิดอะเพลงของ Mariah Carey ป่ะ
เออ ใช่ Mariah Carey
อา
โหอันนั้นคือยอดวิวถล่มทลายนะ
ตำนาน ตำนานจัด
โอ้โห แต่ถ้าตำไทย
ตำไทยใส่ปูเฮ้ย
เอ้ยยา ไปแล้วครับวันนี้
โอ๊ย
ก็ใครชอบสีไหนรองเท้ารุ่นไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้ เดี๋ยวเราจะไปตอบทุกคอมเมนต์สำหรับ
ใช่ ใช่
Color Drop EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
Welcome to the Color Drop Podcast.